คนร้อนเงินทำอะไรได้บ้างเนี่ยมันจะโหดจะหินขึ้นมากคือถ้าเกิดพี่ลดน้ำหนักรวมๆได้วันเนี้ย1กิโลเดี๋ยวพี่รับโบนัสพิเศษเพิ่มอีก500 บาท
เหนื่อยนะการหาเงินน่ะ ไอ้เหี้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ที่ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mr. Oz นะครับอยู่กับพ่อหนุ่มคนนี้ตามคำเรียกร้อง
มีคนเรียกร้องด้วยเหรอ
เขาบอกว่าคลิปคนร้อนเงินทำอะไรได้บ้างเนี่ยอยากให้กลับมา
เฮ้ย โอ้โห
เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็กลับมาตามคำเรียกร้องครับคนร้อนเงินทำอะไรได้บ้าง
กูรวยแล้ววันนี้กูรวยแล้ว
แต่วันนี้คุณพร้อมไหมทั้งร่างกายและจิตใจ
ผมพร้อมหมดที่จะรับบททดสอบทุกอย่าง
มันจะโหดจะหินขึ้นมาก
ไม่เป็นไรเพราะว่าผมร้อนเงินขึ้นมากกว่าเดิมเยอะเลย
มันจะเป็นภารกิจครั้งที่แล้วมันจะได้ทางด้านจิตใจใช่ไหม
ใช่
ครั้งนี้มันจะเป็นทางด้านร่างกายด้วย
ทางด้านร่างกายอีกแล้ว
คุณต้องแข็งแกร่งถึงขีดสุดเท่านั้นถึงจะทำได้
แข็งแกร่ง
<laughs> เอาอย่างนี้ดีกว่าตอนนี้น้ำหนักกี่โล
ตอนนี้ผมน้ำหนัก120กิโล
ถ้าผมให้พี่ลดน้ำหนักวันนี้ได้1กิโลทำได้ไหม
7K โคตรหินเลยนะ
ไม่น่าได้ยากไป
เฮ้ยกูทำได้
เพราะว่าคนเขาบอกว่าอยากเห็นพี่หน่องลดน้ำหนัก
เขา เดินเข้าครัวไปนี่กูลดน้ำหนักได้เลยนะ
ทำไมอ่ะ
กูมีแทงอย่างนี้เลย
<laughs> ไม่ได้
ตัดเอาเลือดออกมาก่อน
เอางี้ภารกิจอันเนี้ยมันจะเป็นโบนัสพิเศษของวันนี้คือถ้าเกิดพี่ลดน้ำหนักรวมๆได้วันเนี้ย1กิโลเดี๋ยวพี่รับโบนัสพิเศษเพิ่มอีก500 บาท
สุดยอดเลยอ่ะ
ภารกิจแรกเอาง่ายๆก่อนพี่หน่องต้องวิดพื้น10 ครั้ง แล้วก็ดึงข้อ5 ครั้ง นี่อันนี้คือตัวช่วยทำให้พี่ลดน้ำหนักได้ไปดูครับว่าพี่หน่องเขาจะผ่านไปได้ไหมมาพี่หน่องชั่งน้ำหนักก่อนขึ้นชก
สวัสดีค่ะคุณนครหายหน้าหายตาเลยอ่ะ
116เหรอ 116.7 นะ
116.7
ถ้าวันนี้เหลือ 115.7 ได้ คุณจะได้โบนัสไปอีก
ความฝันผมจะเริ่มเป็นจริงแล้วดิ โอ้ย
ไปภารกิจแรกก่อน
ไป
ดึงข้อ5วิดพื้น10
เดี๋ยวนะไอ้สัตว์นี่กูไม่ดึงก็งอแล้วนะ
5 ครั้งแบบอารมณ์อร่วยได้
5 ครั้งเหรอหนึ่ง
แขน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  แขนแขนแขนเสียเดี๋ยวเป็นไรเจ็บแขนจะตกไหมพี่น้องอ่ะ
ขอให้มาออกกำลังกายมาเล่นตลกทำไมเนี่ย
แขนแขนเฮ้ยแขนมันจะหักเลยพี่น้อง
ข้อมันไม่ดีอยู่
ไอ้เหี้ยแขนล้าวไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย
ทำได้ได้กี่บาทนะทำได้ได้กี่บาท
เนี่ยเดี๋ยวดึงข้อ5วิดพื้น10ได้500แล้วเนี่ย
โอ้ ย
เดี๋ยว
ล้าว
ผมทรมานพี่กันหน่อย
ไอ้เหี้ยดังแกล้ง
ผมทรมานพี่กันหน่อยนะพี่หน่อย
นี่ถ้าหลุดมาโอ้ยเดี๋ยว
เนื้อมันลั่นทั้งตัว
แม่งงอแล้วนะเสียงกระดูกดังกรอบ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 
เดี๋ยวเนื้อมันลั่นเลยนักหนาวะ
มันลั่นจริงนะ
ไหวใช่ปะเนี่ย
สบาย
เอ้า อันนี้เขาเรียกว่าดึงคอใช่ป่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
วิดพื้น10
ไอ้สัตว์เอ้ยมีแต่ภารกิจยากๆวิดพื้นต้องลงสุดเลยเหรอวะ
วิดพื้นเอาที่ไหวเอาที่ไหว
กูถามจริงใครคอมเมนต์มาเนี่ยไอ้เหี้ยให้ออกกำลังกายเนี่ย
เขาอยากเห็นพี่หน่องลดน้ำหนัก
โอ้โห
ลดน้ำหนักได้ตังค์ใครจะดีขนาดนี้ พร้อมไป
หนึ่ง 2 3
เหี้ย
4ไอ้เหี้ยเหมือนคนมาเนี่ยกายภาพบำบัดอะ
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
5
ทรมานอ่ะ
6
ก่อนรายการก่อนดิ
7
โยชิช่วยลุงเร็ว
8
ชี้ขึ้นหลังเลยขึ้นหลังเลยมันเบาไป
9
จี จีเร็ว
ไม่น่าแดกเยอะเลย
นี่เขาตายได้
10โอ้ยเหี้ย
ภารกิจต่อไปพี่ชาติจะขี้ป่ะ พี่ชาติไปขี้ให้เรียบร้อยก่อน
ทำไมอ่ะ ล้างห้องน้ำเหรอ
พี่ชาติไปขี้ป่ะไปขี้ให้เรียบร้อยก่อนใครจะขี้ใครจะขี้ไปขี้ให้เรียบร้อยก่อน
ไม่ปวดนะดิไอ้เหี้ยตอนนี้ไม่ปวดถ้าปวดอาหาเลย
เหรอ
เดี๋ยวรอเอาไว้เป็นภารกิจสุดท้ายดีกว่า
เหรอ
รอยิ้มด้วย
โอ้โหแล้วตัวเหี้ยด้วย
ล้างอะไรไม่รู้แป้งเต็มห้องน้ำเลย
ไอ้สัสใครแม่งทาแป้งในห้องน้ำวะ มุงไม่ล็อกเลยเอาไม่ออกเลย
สงสัยจะแม่ว่ะ
ใครอาบน้ำเสร็จแล้ว แหกดากทาแป้งในห้องน้ำเลย
เฮ้ยอย่าให้น้ำหล่นไปในอ่างนะไปด่านะ
ไอ้สัสว่าแล้ว ชีวิตนี้แม่งไม่ง่ายกูเอะใจแต่แรกแล้วไอ้เหี้ยล้างห้องน้ำมันคงไม่ง่ายขนาดนี้หรอก
ล้างเลยล้างดีๆอย่าให้แป้งลงอ่างนะ
อย่าให้แป้งลงอ่าง
โดนนะเดี๋ยวแม่รู้นะ
โอ้ยฮะ
ความรักความเมตตา
เดี๋ยวให้พี่หน่องล้างไปก่อนแล้วเรามาตรวจงานกันทีเดียวเลยไป แม่สบายนะวันนี้ไม่ต้องล้างห้องน้ำละ
ทำไม
เมื่อกี้ให้พี่หน่องช่วยล้างให้ละ
ไหนล้างตรงไหน
ข้างล่างข้างล่างเรียบร้อย
ข้างล่างเหรอ โอ้จริงเหรอโอ้ยมึงทำตัวเป็นประโยชน์ว่ะ
ว่าผมใช้เขาไง
เหรอดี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 
เขาล้างห้องน้ำเขาได้500 บาท
เหรอ อุ้ยงั้นไม่ต้องล้างแล้วจ้างแม่
แม่กลับไปล้าง
แม่ล้างเองเนี่ยมาจ้างมาเลยเนี่ยนี่ ห้องน้ำตรงนั้นน่ะมันยังล้างไม่เกลี้ยง
เอาไว้ก่อนเนี่ย
เนี่ย
ไว้มาล้างอีก
มันเอาไม่ออกว่ะมันเอาอะไรขัดอ่ะ
กาวอ่ะ
น่าจะเป็นกาวอ่ะ
กาววอเตอร์
เออ
เดี๋ยวอันนี้ถ้าเขาลดน้ำหนักได้อีกโลนึงเขาได้ตังค์อีก
ฮะ ลดน้ำหนัก
ถ้าเขาลงอีกโลนึงเขาจะได้ตังค์
โลนึงอ่ะ
มันช่างเท่าไหร่อ่ะ
116.7
โอ้โหมันทำดั้งขี้กี่รอบอ่ะ ขี้กี่รอบ
ถ้าโลนึงไง
รู้สึกกลัวแป้งออกกูยังไม่หายมอมแมมเลย
เหนื่อยไหมถามจริง
เหนื่อยนะการหาเงิน
<laughs>
น้องๆจำไว้นะครับเราควรจะมีอาชีพที่ไม่เหนื่อย
ผมมีวิธีที่ง่ายกว่านี้
คุณมี
ไปดู
ทำไมไม่รีบแนะนำ
<laughs> พี่หน่อง พี่หน่องเคยเทรดไหม
เคยดิโหมันจะไม่เคย
คิดว่ายากไหม
ก็พอร์ตแตกตลอดนะ เทรดแบบไม่มีตัวช่วยไม่มีอะไรเลยอะ
<laughs> ไม่มีอะไรในหัวใช่ไหม
พอร์ตแตกตลอดเลย
เอาจริงๆการเทรดนี้ก็จะว่าง่ายก็ไม่ง่ายหรอกถ้าคนไม่เป็นจริงอะตามที่เรารู้กันมาโบรกเกอร์เทรดมันก็จะมี IQ Option Olymp Trade อะไรเงี้ย
อ่าใช่ใช่ใช่
นั่นแหละคล้ายๆกันแต่ว่าที่สำคัญในการที่ทำให้เราเทรดได้ตังค์เนี่ยมันคือตัวช่วย
อืม
นี่พี่เห็นหน้าต่างทางฝั่งด้านซ้ายนี่ไหม
คืออะไรอ่ะ
มันคือสัญญาณที่คอยช่วยเราเขาเรียกว่า Sigzy มันชื่อว่า Sigzy มันจะมีเห็นไหมพี่เห็นไหมว่าให้ซื้อขึ้นสีเขียวคือให้ซื้อขึ้นสีแดงคือให้ซื้อลง
อ่าฮะ
สถิติแม่นยำมากกว่า 90% สมมุติเล่น10ไม้
อืม
จะแพ้ไม้หนึ่งอะถ้าเราไม่ดวงเฮี้ยงจริงอะ
อืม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 
แปลว่ามีโอกาสได้ตังค์มากกว่า
ก็อย่างน้อยเราก็ยังมีแนวทาง
ใช่แต่อันนี้เราจะเทรดกันที่ binary option binary option ก็คือไม่มีทองคำจะเป็นสกุลเงินต่างๆยูโร
อ่ะ อืม
US ดอลลาร์ออสเตรเลียกับเงินเยน
อ่า
Japan อะไรเงี้ยมีประมาณ6คู่ที่เราเลือกเทรดได้
อืม
ก็เนี่ยสัญญาณมาเมื่อไหร่ซื้อตาม
อ๋อคือเขาต้องส่งสัญญาณให้เรา
ใช่เขามันจะดังติ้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 งอ่ะเดี๋ยววันนี้เทรดเลยเดี๋ยวรอสัญญาณมาปุ๊บเทรดเลยเดี๋ยวทุกคนดูไปพร้อมกันนะคะว่า Sigzy เนี่ยมันใช้งานได้จริงไหมเทรดกันสดๆเลย ได้เทรดนี่สัญญาณมันจะเสียงงี้ติ้ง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 อย่างงี้ตอนนี้สัญญาณมา2ตัวเลยยูโรกับเงินเยนก็มา
อืม
ไม้นี้ครับเล่นให้ดู100 บาท
ทดสอบมาแล้ว
อ่ะ6 5เราบายเลยอ่ะโอเค เรียบร้อย หลักการก็คือง่ายๆถ้าเกิดเราซื้อขึ้นแล้วมันอยู่ข้างบนเหนือเส้นคือได้ตังค์
ใช่
ถ้ามันลงมาข้างล่างเสียตังค์
ถูก
โอเคง่ายๆเลยมาดูกัน โหสัญญาณมาเต็มไปหมดตอนนี้สัญญาณมาให้บายเต็มไปหมดเพราะมันลงมา
อืม
แนวรับกันหมดเลย
ใช่
เดี๋ยวเราก็ทบไม้2แล้วเราก็เล่นอีกตัวด้วยดีกว่า จริงๆไม้นี้พลาดนิดหน่อย EJ อ่ะสัญญาณมันไปหายช่วง2วิสุดท้ายจริงๆอ่ะมันแคนเซิลสัญญาณไม้นี้เรากดไปแต่เสีย
เรากดเร็ว และสัญญาณมัน
3 ถึง 5วิไปนะ
ใช่แต่ว่าพอ2 วิปุ๊บสัญญาณมัน cancel ไป
ใช่ใช่จริงๆเราอยากรอถึง2วิก็ได้แต่บางทีเราได้ตำแหน่งที่ดีกว่าเราก็พอใจก็ซื้อได้ เอาเฮียอันนี้บวกเฉย
ใช่
<laughs>
อย่างที่ผมบอก
งั้นคู่นี้ให้ดูอีกคู่หนึ่ง
ไงเมื่อกี้คุณกำลังจะทบอยู่ดีเขากลับมาอยู่แนวบวกผมบอกแล้วว่ามัน
ใช่ใช่ 3
stroke เรายาว
2 ปั๊บเรียบร้อย
stroke เรามันยาวเห็นไหมกำไรพลิก
76 บาทก็คือกำไร
สัญญาณไม่แก
ใช่อันนี้ถือว่าเราค่อนข้างจะมีโชค
โหแล้วไปยาวเลยด้วย ใช่เรา complete นะ
นิ ดนึงปึ๊บอันนี้มาเรามาดูคู่นี้ที่เราเล่นตามระบบไม่น่าเชื่อเมื่อกี้ได้ตังค์เฉย
ก็ผมบอกแล้วว่า stroke มัน5 นาที บางที4 นาทีแรกมันบอกอะไรไม่ได้ด้วยซ้ำ มันชอบมาแบบโค้งสุดท้ายแบบปุ้งปุ้ง
และที่เครียดคืออะไรรู้ไหม
ที่เฮียก็คือ
ตั้งเวลาผิดด้วย
พอคุณตั้ง
ไม่ได้ตั้ง5 นาทีตั้งนาทีเดียวจะได้ตังค์กันเนี่ย
ใช่ น่ะ
ก็คือ
ถ้าคุณตั้งเวลาถูกนะกราฟคุณจะพุ่งขึ้นอีก
ไม่เป็นไรชนะเล็กชนะน้อยก็คือได้ตังค์เท่าเดิม
ก็อย่างที่บอก
ใช่มีแค่แพ้กับชนะ
ใช่
ไม่ใช่ว่าชนะเยอะแล้วได้ 300-400 เท่าไม่มี
ใช่ผมว่ามันสะดวกนะ
ได้แล้ว
เราไม่ต้องมานั่งคำทางเอาเองอ่ะ
เอาง่ายๆวันนี้140 บาทได้แล้วดูแล้วเป็นไงจากคนไม่เคยใช้
ผมว่ามันดี
ดีเลยใช่ไหม
เราไม่ต้องหนึ่งเราไม่ต้องมานั่งทำข้อมูลเองสองคือเราไม่ต้องมาหลับตาแทงเอาง่ายๆ
นั่นแหละแล้วก็ถ้าใครอยากใช้สัญญาณนะครับก็เข้ากลุ่มได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยตอนนี้มีสมาชิกอยู่ประมาณ500 กว่าคนนะครับก็เทรดกันทุกวันเดี๋ยวถ้าพี่หน่องสนใจพี่หน่องก็ไปเข้ากลุ่มได้เลย
ได้เลยเดี๋ยวผมเข้าเลย
นะครับมีเป็นกลุ่ม Open Chat แล้วก็มี Line Official ด้วยถ้าใครซื้อสัญญาณแล้วสมัคร IQ Option เรียบร้อยหรือว่าสมัคร Olymp Trade เรียบร้อยเติมเงินขั้นต่ำเข้าไปในระบบแล้วก็ทักมาใน Line Official ก็จะมีแอดมินคอยส่งลิงก์ที่เขาเรียกว่าเป็นโค้ชหรือว่าเป็นคนที่เชี่ยวชาญเนี่ย live trade ให้เราดู เทรดไปพร้อมเขาไม่มีพลาดแน่นอนเขาจะบอกมี
อืม โอ้มี live trade ด้วยเหรอ
live trade ด้วยทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ประมาณนี้
โอ้
คร่าวๆ
ดีมากเลยเนี่ย
ช่วงเย็นนะครับใครสนใจกดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับมาพี่หน่องถึงเวลาที่พี่หน่องจะหารายได้เสริมอีกทางหนึ่งเหมือนกันใช้ร่างกายอันนี้ใช้สมองไปแล้ว
อันนี้ใช้สมองไปแล้วนะ
ต่อไปพี่ใช้ร่างกายต่อ <laughs> มีภารกิจที่ใช้แรงไปแล้ว เราก็ต้องมีภารกิจที่เล่นกับจิตใจต่อ
เอาอีกแล้วอ่ะ
<laughs> คุณจำได้ไหมครั้งที่แล้วคุณทำอะไรไปสารภาพรักกับน้องบิวใช่ไหม
ใช่
วันนี้พี่ต้องขอพี่โบแต่งงานให้ได้
โอ้ยเหี้ย มันเอาจริงเหรอเว้ย
ถึงเวลาแล้วพี่หน่องไม่ทำก็ได้
เฮ้ยไม่ได้เราร้อนเงิน
ไม่ได้ตังค์
เราต้องไปหาดอกไม้ก่อนเราจะขอคนแต่งงาน
ไปหาดอกไม้ไป
ผมต้องไปหาดอกไม้ก่อน
หรือแหวนหรืออะไร
นี่ผมไม่เจออะไรที่จะไปขอเขาแต่งงานได้เลย
นี่อะไรกิ่งไม้อะไรเอาไป
ถ้าเราเอาขนม
ใบตำลึง
เราต้อง
คล้ายๆแบบว่าพันหัวใช่ไหมใส่มงกุฎใช่ไหม
ใช่เรา ต้องทำมงกุฎไปให้เขา
มงกุฎดอกหญ้า
เหมือนถ่ายเด็กเล่นหม้อข้าวหม้อแกงนะ ไอ้เหี้ยน่าจะเป็นผู้หญิงคนแรกในชีวิตที่ผมขอแต่งงาน
อย่าทำสวยด้วยนี่หว่าต้องคุกเข่าด้วยนะขอแต่งงานอ่ะ
เดี๋ยวลงไปกราบเลยลงไปแทบเท้าเลย
โอเคต้องให้พี่โบแต่งไว้นะต้องบอกต้องแต่งค่ะ ให้ขอร้องอ้อนวอนเขาไงก็ได้
เหนื่อยจากยิง
ชี้ผิด
ใช่ไหม
นี่เราจะทำร้ายจิตใจโยชิไหมโยชิจะงงไหม
ยังไม่เป็นเลยเนาะ
มองแต่เหมือนว่าเธอไม่เคยเห็น
เฮ้ย คุณจะแสดงความรักกับใครบอกนะว่าคุณจะแสดงความรักกับโบอ่ะ
ชอบแอบชอบน้องเขามานานแล้ว
ใช่ไหม
อย่าบอกนะ อย่าบอกนะ
โอ้พี่ก็แอบชอบโบมานานแล้ว
โอ้โหได้แล้ว
จะมีโอกาสให้พี่บ้างไหม
หอมเลย
ใช่แล้วที่พี่มาวันนี้นี่ที่ว่าจะมาขอโบแต่งงานที่ว่าจะมาขอโบแต่งงาน
Get on a rocket ship and ride to the moon.
แต่งงานกับหนูเหรอ
ใช่ โบจะแต่งงานกับพี่ไหม
หนูมีลูกแล้วสองคนนะพี่
อันนั้นพี่ไม่ถือ
ไอ้นี่ชอบ
หัวโบพี่ก็เลี้ยงได้พี่ไม่ถือ
แม่ขอมีผัวใหม่นะลูกนะ ได้ไหม
โอเคไหมได้โอเค อ่ะใส่มงกุฎพี่อุตส่าห์ไปทำมงกุฎมาให้
ถ้าหนูใส่มงกุฎแล้วหนูต้องเป็นแต่งงานกับพี่เลยใช่ไหม
ใช่หนูแต่งงานกับพี่เลย
อ๋อพี่โบแต่งไหมถ้าไม่แต่งพี่หน่องไม่ได้ตังค์นะ ต้อง say yes นะ
ทำไมหนูจะต้องแต่งงานกับพี่เนี่ยเพื่อที่จะให้พี่ได้ตังค์เนี่ย
พี่จะเลี้ยงผัวหนูกับลูกหนูเอง โบจะแต่งงานกับพี่ไหม
พี่แอบชอบน้องหนูไม่ใช่เหรอบิวอะ
ดูนี่หัวแดง
ไอ้บิวเป็นอดีตไปแล้ว
ไอ้บิวเป็นอดีตไปแล้ว
เธอเป็นอดีตไปแล้วเข้าใจ บ้างไหม
เอาพี่โบไม่แต่งเหรอ
โอ้ภารกิจผม fail เลยอะ
แต่นะพี่โบเขายังเรื่องเล่นเขายังไม่แต่งเลยพี่
โอ้ตายแล้ว
พี่หน่อง
fail
ต้องพิจารณาตัวเองครับพี่หน่อง fail
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราแอบกินกันเหมือนเดิม
fail
fail
มาขอขมาพี่นี่มา
ได้ไหมเปลี่ยนคนได้ไหม
เนี่ยคนเราอย่างเงี้ย
ลองดูลองดูลองดู
ลองดูลองดูพี่
นั่นเขาก็เล่นอยู่นี้เสียงตะโกนเรียกร้องเหงาไง
ลองดู
ไม่คุยด้วยเหรอ
เหงาได้ผัวแม่งไม่ดีอ่ะ
ลองดูลองดู
ชอบด่าขับรถนี่ขับรถไหนก็ด่า
ผมกูยังไม่ทำอะไรเลยดูเนี่ยนี่ปล่อยให้หิวขนาดนี้เลยเหรอ
ลองดิถีบแม่งให้หน่อย
ตอนนี้พี่หน่องเหลือโอกาสเดียวนะ ถ้าเกิดพี่ไม่ได้
เพราะพี่เห็นว่าหน่องเป็นคนดี
ตลอดชีวิตที่เหลืออยู่ของผมเนี่ยพี่จะดูแลกันได้ไหมเรามาแต่งงานกันเถอะเรามาแต่งงานกันเถอะ
พี่จะดูแลหน่องแค่วันนี้วันเดียวพอ
ขอบคุณมากพี่
แต่งวันเดียว
แต่งวันเดียวแต่งแค่ในนาม
Rainy days don't seem so wet. Stormy nights don't stay.
แต่แค่ชั่วโมงเดียว
โอเค
สำเร็จ
นี่ถ้าพี่ไม่ได้พี่เจี๊ยบให้โอกาสนะ
ใช่ไม่งั้นเฟลไปแล้ว
พี่หน่องตอนนี้เสร็จไปแล้ว3ภารกิจนะ
ใช่
1,500 บาท
สุดยอด
แล้วพี่อย่าลืมถ้าพี่ชั่งน้ำหนักวันนี้ลดไปโลนึงได้ไปวิ่งก่อนเลยไปไปวิ่งก่อนเลยไปเนี่ยวิ่งไปวิ่งมา2รอบไปลดน้ำหนักเร็วได้น้ำหนักลดเร็ว เดี๋ยวอีก sprint ไป
เฮ้ยรู้สึกถึงน้ำหนักตัวที่หายไป
ว่ากางเกงมึงไปถอดก่อนไหมวิ่งลำบากแล้วเกิน
เอางี้ได้ไหม
ฮะ
เดี๋ยวกูไปขี้ออกมาช่างเลย
จะไปขี้เหรอ
เออ
โอเคดังรัดดังรัด
วิ่งขี้แตกเลย
ไปขี้มาแล้วเหรอ
ไปรีตัวเองมาเมื่อกี้
ไปขี้มาแล้วใช่ไหม
ใช่
คิดว่าลงไปกี่โล
คิดว่าลงไปประมาณ2 โลครึ่ง
จริงเหรอ
จริง
ต้องเหลือ 115.7 หรือน้อยกว่านั้น
เออน่ะ
ไปเลย
เฮ้ยน้ำซับ
อย่าโยกมาข้างหน้าดิยืนตรงๆ
อ๋อต้องยืนตรงๆเหรอ
ให้โอกาสทีให้โอกาสทีเผื่อน้ำหนักมันใช่ป่ะ
เอออยู่
เฮ้ยมือไม่กดมือยา
ตัวตรง
ตรงเหรอ
เนี่ยได้แล้ว
ขีดนึง จริงๆ
ไอ้เหี้ย
0.2 ขีดอ่ะ ทำไม1 โลกูทำไม่ได้อ่ะ
ทำไม่ได้ หัวใจของเธออยู่ไหน
ขี้ไปแค่ไหน
ฮะ
ขี้ไปแค่ไหน
เอาจริงว่าไม่ได้ขี้เลยขี้ยังไม่ออกเลย
อ้าวแล้วขี้ไปทำอะไรมา
ก็คือมันไม่ออกไง
โอ้แต่เมื่อกี้เหงื่อเดียวเลยเหรอ
เออ
โอ้ยเกือบโลนะ ให้รีดอีกให้รีดอีกโอกาสให้โอกาสวิดพื้นวิ่งทำอะไรเอาเลยเร็ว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 สเต็ปเท้าโดดเยอะๆโดดเยอะๆ เออซอยซอยซอย พลังพลังใช้แรงหน่อย
ไอ้เหี้ยคนเรามันลด2 ขีดยังไง
2 ขีดเร็วเร็วจะขี้จะทำอะไรจะตดจะเยี่ยวก็ทำ
ยังไม่แห้งอีสัตว์ไปเหยียบของเขา
ฝากรอยเท้าเอาไว้
ไม่มีใครรู้ไม่มีใครรู้
ไปไปไป
ว่านั่งรอเยี่ยวดีกว่า
A few moments later.
ก็คือตอนนี้ยอดสะสมผมมีอยู่ 1,500 ถ้าผมทำอันนี้ผ่านจะได้ 2,000
ใช่ พอไหม
พร้อมครับ
ถ้าไม่ได้คือไม่ได้นะ มาดูกันพี่หน่องทำได้ไหม เฮ้ย
เฮ้ย
พี่โกเปล่า
โอ้ยผมปรับปลื้มใจมากเลยครับ
ขอมอบรางวัลให้แก่คนพยายามครับ2,000 บาท
สุดยอด
เหนื่อยไหมวันนี้
ปากซีดจะเป็นลมได้จ้ะ
เฮ้ย
นี่กูกินข้าวเลยใช่ไหมกินราดหน้ากิน
ใช่เดี๋ยวไปกินช่องอื่นคลิปอื่นต่อได้เลยอ่ะ
ยอดครับ
ก็ถ้าคนโหวตอยากให้มี EP คนร้อนเงินอีกนะครับโหวตเข้ามาได้
เราให้ FC คอมเมนต์มาใครเอาคอมเมนต์มาอยากให้ทำอะไร
โอเค
เออ
อ่ะ
วันละ2,000
ส่วนแบ่งอะ
ถ้าพี่หน่องคิดว่าอันนี้มันยากไปเหมือนเดิมก็ ไปใช้ Sigzy ในการเทรดได้
อ๋อ
ที่เมื่อกี้
ของดี
ทำให้ดูแล้วจะได้ไม่ต้องมาเหนื่อยแบบนี้
ใช่ลุงนี้ไม่น่าเหนื่อยเลย นั่งเทรดเมื่อกี้กูได้ตังค์แล้ว
โอเคถ้าสนใจการเทรดนะครับเข้ากลุ่มที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับสมัครอะไรก็ลิงก์ใต้คลิปได้เลย
ก็แต่วิ่งมาหน้าใส
เนี่ยเดี๋ยวพี่หน่องมีน้ำหนัก100 โล116 โลใช่ป่ะ
ใช่ใช่
พี่ลดโลละ 2,000 อ่ะพี่เหลือโลเดียวพี่ก็ได้เติมเยอะเลย
ว่าลดมาเหลือโลเดียว ก็ลดไป115 โล
คูณ200,000 กว่าบาทอ่ะ
เยอะนะ
โอเคเดี๋ยวมาเจอกัน EP หน้าครับว่า คนร้อนเงินจะทำอะไรได้อีกนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับฝากกดไลค์กดแชร์กด
ใช่
Subscribe ด้วยครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับไปหาหมอก่อนเป็นลมแล้ว
ขาวจังวะ
ขาวมากหน้าใสเลือดฝาดเลยวิ่งมา